รู้หรือเปล่าครับว่าตะไคร้เนี่ยวัตถุดิบติดครัวเราปลูกเองที่บ้านได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะปลูกยังไงให้มีตะไคร้สดๆหอมๆไว้ใช้ได้ทั้งปี จากแค่ต้นเดียวเท่านั้นเอง พอพูดถึงการปลูกผักสวนครัว หลายคนอาจจะนึกภาพว่า โอ้โห ต้องมีที่ดิน ต้องดูแลยุ่งยากแน่ๆเลย ยิ่งเห็นตะไคร้เป็นกอใหญ่ ๆ ก็ยิ่งถอดใจเข้าไปใหญ่ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ง่ายมากครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ไม่ว่าบ้านจะมีสวนกว้างๆ หรือว่าอยู่คอนโดมีแค่ระเบียงเล็กๆ เนี่ย ก็ปลูกได้สบายมาก รับรองเลยว่ามีตะไคร้งามๆไว้กินแน่นอน และนี่ก็คือ 5 สเต็ปง่ายๆ ที่เราจะมาดูกันครับ ตั้งแต่การหาต้นพันธุ์ไปจนถึงตอนเก็บเลย ว่าจะทำยังไงให้มีใช้ได้ตลอดทั้งปี ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย จากต้นพันธุ์สู่สวน คือเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตะไคร้แค่ต้นเดียวที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะ มันจะกลายร่างเป็นกอใหญ่ ให้เราเก็บกินสดๆ ได้เป็นปีๆเนี่ยได้อย่างไร เอาล่ะครับ ก่อนจะไปลงมือปลูกกันจริงๆจัง มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องรู้ก่อนเลย นั่นก็คือการเลือกตะไคร้ให้ถูกชนิดครับ บอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุดเลยนะ อันนี้ต้องจำให้ดีเลยนะครับ มันมีตะไคร้อยู่ 2 แบบหลักๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆ คือตะไคร้บ้านกับตะไคร้หอม สังเกตง่ายๆเลยครับ ตะไคร้บ้านที่เราเอาไว้ทำอาหารเนี่ย ต้นมันจะออกขาวๆเขียวๆ กลิ่นหอมแบบที่เราคุ้นเคยกันดี ส่วนตะไคร้หอม ต้นมันจะออกสีม่วงๆ แดงๆ กลิ่นจะฉุนกว่ามาก อันนี้เขาเอาไว้ไล่ยุงนะครับ ห้ามห้ามเอาไปทำกับข้าวเด็ดขาดเลย พอได้ตะไคร้บ้านมาแล้วนะครับ ก็มาเตรียมต้นพันธุ์กัน ง่ายมากๆ อย่างแรกเลย คือเลือกต้นที่มันดูสดๆหน่อย อวบๆ แข็งแรงๆ จากนั้นก็ตัดใบทิ้งไปเลยครับ ให้เหลือแต่โคนยาวประมาณสัก 5-6 นิ้วก็พอ แล้วทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนสัก2-3วัน พอเห็นรากฝอยขาวๆเล็กๆ มันเริ่มงอกออกมา ค่อยเอาไปปลูก เชื่อเถอะครับว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ตะไคร้โตเร็วกว่าเดิมเยอะเลย โอเค พอรากเริ่มมาแล้วก็ถึงเวลาเอาลงดินแล้วล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าต้องเตรียมที่ปลูกยังไงให้ตะไคร้ชอบ ไม่ว่าจะปลูกในสวนหรือในกระถางก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ หัวใจหลักมีไม่กี่อย่างครับ 1. ตะไคร้เนี่ยชอบแดดมากๆคือยิ่งแดดจัดทั้งวันยิ่งดีเลย 2. ดินต้องร่วนร่วนระบายน้ำดีๆนะครับ อย่าให้น้ำขังเด็ดขาดเดี๋ยวรากเน่า ถ้าใครปลูกลงดินก็หาปุ๋ยคอกมารองก้นหลุมซะหน่อย ส่วนใครที่ปลูกในกระถาง อันนี้สำคัญต้องใช้กระถางใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้อง 12 นิ้วขึ้นไป เพราะเดี๋ยวพอเขาแตกกอเนี่ยมันจะแน่นเร็วมาก ถ้ากระถางเล็กไปเดี๋ยวจะไม่โตเอานะครับ ทีนี้มาถึงเคล็ดลับเด็ดที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้เลยนะ มันคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆตอนปลูกนี่แหละครับ ที่จะทำให้ตะไคร้ของเราเนี่ยแตกกอใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ เคล็ดลับก็คือ ตอนที่เราปักต้นลงดินเนี่ยอย่าปักตรงๆครับ ให้ปักเอียงๆทำมุมสัก 45 องศา ทำไมต้องทำแบบนั้นน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าการปักเอียงแบบนี้เนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้ตาข้างๆ ของตะไคร้เนี่ยแตกหน่อใหม่ออกมาได้ง่ายขึ้น ผลก็คือกอมันจะแผ่ออกด้านข้างได้กว้างกว่า สวยกว่าการปักตรงๆ เยอะเลยครับ ลองดูนะ
แล้วถ้าเกิดใครปลูกหลายๆ กอติดกันนะครับ อย่าลืมเว้นที่ให้เขาหายใจด้วยนะ เว้นระยะห่างระหว่างกอสัก 50 เซนติเมตรกำลังดีเลยครับ เขาจะได้มีที่โต แผ่ขยายรับแดดได้เต็มที่
พอปลูกเสร็จแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันมีอีกหนึ่งเคล็ดลับ เป็นเทคนิคที่จะทำให้ต้นตะไคร้ของเราเนี่ยอวบ ขาว น่ากิน เหมือนกับที่เขาขายตามตลาดเป๊ะๆ เลยครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการพูนโคนครับ ง่ายๆ เลยก็คือ พอตะไคร้มันเริ่มโตขึ้นใช่ไหมครับ เราก็แค่เอาดินเนี่ยมาโกยๆ กลบๆ เพิ่มตรงโคนต้นให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อย ก็แค่นั้นเอง แล้วมันช่วยยังไงน่ะล่ะครับ หลักการง่ายนิดเดียวเลย ส่วนของลำต้นที่โดนดินกลบไว้เนี่ยมันก็จะไม่โดนแดดใช่ไหมครับ พอไม่โดนแดดปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นสีขาว แล้วก็จะอวบนุ่มกว่าส่วนที่อยู่พ้นดินขึ้นมา นี่แหละครับ เคล็ดลับที่ทำให้ตะไคร้มันดูน่ากิน ทำกับข้าวก็อร่อยขึ้นด้วย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วครับ เรื่องน้ำ ช่วง 2 อาทิตย์แรกก็รดทุกวันหน่อยให้เขาตั้งตัวได้ หลังจากนั้นก็วันละครั้งก็พอ เรื่องปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 สักเดือนละครั้ง แล้วก็อันนี้อย่าลืมคอยถอนหญ้าที่ขึ้นมาแย่งอาหารรอบๆ กอด้วยนะครับ แค่นี้เอง เอาละ ปลูกแล้ว ดูแลแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่รอคอยกันแล้วครับ นั่นก็คือการเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะเก็บยังไงให้มีกินได้ตลอดโดยที่ต้นแม่ไม่ตาย แล้วก็แตกหน่อใหม่มาให้เราเก็บได้เรื่อยๆ
ปกติแล้วนะครับ พอเราปลูกไปได้สัก 6-8 เดือนเนี่ย โอ้โห กอตะไคร้มันจะโตเต็มที่เลย พร้อมให้เราเก็บกินได้แล้ว แล้วที่เจ๋งก็คือเราเก็บจากกอเดิมนี่แหละครับ ได้เรื่อยๆ ไปอีกเป็นปีๆ เลย
ย้ำอีกทีนะครับ เวลาเก็บเนี่ยไม่ต้องไปขุดมันขึ้นมาทั้งกอนะ ให้เราเล็งต้นแก่ๆ อวบๆ ที่มันอยู่รอบนอกของกอ จากนั้นก็เอาเสียมเล็กๆ มาแซะๆ ดินรอบๆ โคนต้นนั้นนิดหน่อย แล้วก็จับให้มันมั่น ดึงพรวดเอามาเลย ส่วนต้นอื่นๆ ที่เหลือในกอก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาให้เราเก็บได้อีก วนไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยครับ
เห็นไหมครับ การปลูกตะไคร้เองเนี่ยมันดีจริงๆ นะ นอกเหนือจากจะได้ของสดๆ ปลอดภัยไว้ทำกับข้าวตลอดเวลา แถมยังประหยัดตังค์ได้อีก แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความรู้สึกดีๆ ความภูมิใจที่ได้เห็นสิ่งที่เราปลูกเองกับมืองอกงามขึ้นมา มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเคล็ดลับการปลูกตะไคร้ให้มีใช้ไม่รู้จบ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ก็เหลือคำถามสุดท้ายแล้วว่า ต้มยำหม้อแรกหรือว่ายำจานเด็ดจานไหน ที่จะได้ใช้ตะไคร้สดๆ หอมๆ จากสวนของเราเป็นจานแรก ลองไปปลูกกันดูนะครับ ขอให้สนุกครับ